สวัสดีครับ ผมอาจารย์โรเบิร์ต วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการที่เราจะหากระเป๋าสตางค์สีดูดซับที่ตรงกับธาตุสีของเราได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์ขอย้ำนิดนึงนะครับว่า ในด้านของธาตุสีเนี่ยนะครับ มันจะคนละศาสตร์กับการที่เราไปดูดวงวันเดือนปีเกิดมาแล้วเขาบอกว่าเราเป็นธาตุอะไรนะครับ เพราะว่าธาตุสีเนี่ยนะครับ เราจะวิเคราะห์จากเซลล์ผิวของเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธี ที่จะดูว่าแล้วเราเนี่ยเป็นคนธาตุไหน แล้วก็จะบอกสีกระเป๋าสตางค์นะครับ ที่ตรงกับธาตุของเราไว้ท้ายคลิปนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยเป็นคนธาตุไหน
ในด้านของฐานศาสตร์ของสีเนี่ยนะครับเราจะใช้ธาตุดินน้ำลมไฟนะครับที่อยู่ดินน้ำไฟลมที่อยู่ในตัวเรานะครับเพราะร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยสี่ธาตุนะครับธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะครับ แต่อย่างแรกครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราคือคนธาตุสีอะไรนะครับมีสองขั้นตอนนะครับง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องรู้วิเคราะห์นะครับว่าเราเนี่ยนะครับรู้นะครับว่าเราเป็นคนผิวอมเหลืองหรืออมชมพูนะครับ คนถ้าเกิดคุณเป็นผิวคนผิวอมเหลืองเนี่ยคุณจะมีเซลล์เม็ดสีผิวใต้ผิวหนังที่เป็นคาโรทีนนะครับก็คือเซลล์สีเหลืองแบบนี้นะครับอยู่ใต้ผิวหนังนะครับถ้าเป็นคนอมชมพูนะครับคุณจะมีเซลล์เม็ดสีผิวที่เรียกว่าเฮโมโกลบินนะครับอยู่ใต้ผิวหนังของคุณก็จะออกมาเป็นอมชมพูแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับในการวิเคราะห์จะวิเคราะห์ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ในแสงแดดธรรมชาตินะครับในแสงธรรมชาตินะครับไม่ยืนกลางแดดนะครับหลบแดดมานิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ใช้ไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าไฟเหลืองหรือไฟขาวนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สีเพี้ยนนะครับ ให้เรานะครับมองไปที่ใต้ผิวหนังนะครับหรือ undertone สี undertone ของเรานะครับไม่ใช่สี overtone นะครับแบบเนี้ยนางแบบที่อาจารย์เอามานะครับน่าจะเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับก็คือว่าผิวภายนอกของเธอเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนผิว overtone หรือว่าผิวภายนอกเนี่ยเรียกว่าเป็นคนผิวดำนะครับแต่ undertone เนี่ยนะครับคนเนี้ยจะออกแดงเห็นไหมฮะจะออกแดงนะครับในใต้ใต้สีดำเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ใต้สีดำจะเป็นสีเหลืองนะครับถ้าคุณใต้สีดำเป็นสีแดงอย่างนี้ครับคุณเป็นคนผิวอมชมพูนะครับ คุณใต้ ผิวดำนะครับคุณเป็นอมเหลืองแบบนี้นะครับคุณจะเป็นผิว ผิวอมเหลืองนะครับซึ่งถ้าคุณภายนอกสีขาวเนี่ยก็ยิ่งดูง่ายนะครับก็ผิวชมพูกับอมเหลืองเนี่ยถ้าคุณคนขาวคุณจะดูง่ายมากเลยส่วนใหญ่จะมีปัญหาคนผิวคล้ำอาจารย์ก็เลยเอานางแบบของผิวคล้ำมานะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ผิวขาวก็เหมือนกันครับให้คุณคุณว่าคุณออกแดงหรือคุณออกเหลืองนะครับออกแดงคุณเป็นอมชมพู คุณออกเหลืองคุณเป็นสีเอ่อเป็นอมเหลืองนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้คุณรู้แล้วนะครับว่า คุณเป็นคนอมเหลืองหรืออมชมพูแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดคุณยังงงๆนะครับก็ลงไปดูลิงก์หรือว่าดูท้ายวิดีโอนะครับอาจารย์จะมีคลิปหนึ่งที่ทำการวิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะครับว่าหาแบบละเอียดเลยว่าเราเป็นคนผิวอมเหลืองหรืออมชมพูนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นคนอมเหลืองนะครับ คุณคนคนผิวอมเหลืองเป็น คนธาตุอะไรได้มากนะครับ จะเป็นคนธาตุได้อยู่สองธาตุนะครับ คือธาตุไฟกับธาตุลมนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนอมชมพูนะครับ ก็จะเป็นได้สองธาตุเหมือนกัน ก็คือธาตุน้ำหรือธาตุดินนะครับ ดังนั้นนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่านะครับ ใครเป็นใครนะครับโอเคเรามาดูนะครับขั้นตอนที่สองนะครับว่าเราจะมาแยกธาตุกันแล้วนะครับ ว่าตกลงเราเป็นคนธาตุหลักธาตุอะไรกันแน่นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้อย่างที่สองนะครับ คือเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีให้สังเกตที่ตาขาวอย่างเดียวเลยง่ายๆนะครับ เรามีตาขาวที่หม่นๆแบบนี้ หรือตาขาวที่ขาวจั๊ว แบบนี้นะครับ ขาวจั๊วชัดแบบนี้นะครับเนี่ยหม่นๆแบบนี้ หรือว่าตาขาวจั๊วชัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมีตาขาวหม่นๆแบบนี้ คุณจะเป็นคือตาขาวตาดำจะไม่ไม่ตัดกันมากกลืนๆกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ตาขาวชัดแจ๋วเนี่ยคุณจะเป็นลักษณะตาขาวตาดำตัดกันชัดเจน คือดูตาขาวเป็นหลักดีกว่านะฮะง่ายๆนะฮะคือถ้าดูตาขาวเนี่ยชัดแสดงว่าคุณเป็นคน high contrast ถ้า เอ่อถ้าตาขาวหม่นนะครับ คุณเป็น low contrast นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เรารู้นะครับว่าหนึ่งนะครับ คุณเป็นคนผิวอมเหลืองหรืออมชมพูนะครับสองนะครับ คุณเป็นคนที่มีตาขาวชัดหรือตาขาวหม่นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคนธาตุไฟนะครับ คือคุณจะมีคนที่เอ่อจะเป็นคนที่มีผิวอมเหลืองนะครับ แล้วก็ตาขาวหม่นนะครับ ตาขาวหม่นหรือ low contrast ครับ แต่ถ้าเกิดคุณผิวอมเหลือง ตาขาวคุณไม่หม่น ตาขาวคุณชัดแจ๋วเลยนะครับ ใสปิ๊งเลยอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะเป็นคนผิวคนธาตุลมนะครับ คุณเป็นคนธาตุลมนะครับ แล้วถ้าคุณไม่ใช่คนผิวเหลืองแหละคุณเป็นคนผิวอมชมพูนะครับ แล้วถ้าเกิดตาขาวคุณคัด ตาขาวเนี่ยคุณใส ขาวจั๊วะเลยนะครับ ไม่หม่นนะครับ คุณจะเป็นคนธาตุน้ำนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนผิวอมชมพูนะครับ แล้วตาขาวหม่นนะครับ คุณจะเป็นคนธาตุดินนะครับ อันนี้นะครับ คนสี่ธาตุนะครับ คุณต้องเป็นหนึ่งในสี่นี้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรารู้ธาตุหลักของเรานะครับ
จากการที่เราวิเคราะห์ตัวเองเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเป็นคนธาตุน้ำนะครับ กระเป๋าสตางค์ใบนี้นะครับ คือกระเป๋าสตางค์สีดูดซับของคุณเลยนะครับ อันนี้สามารถที่จะสั่งอาจารย์ได้นะครับ เป็นยี่ห้อโค้ชนะครับ อาจารย์มีโปรโมชั่นเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับว่าโปรโมชั่นอย่างไรบ้าง อันนี้รวมค่าวิเคราะห์ด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นคนธาตุลมนะครับ อันนี้คือกระเป๋าสตางค์สีดูดซับของคนธาตุลมนะครับ อาจารย์คัดมาแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อโค้ชนะครับ สามารถสั่งได้ อันนี้อาจารย์จะวิเคราะห์ให้ฟรีเลยนะครับ และถ้าคุณเป็นคนธาตุดินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสตางค์สีดูดซับของคุณเลยนะครับ และถ้าคุณคิดว่า คุณเป็นคนธาตุไฟนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ สีนี้เป็นกระเป๋าสตางค์สีดูดซับของคุณเลยนะครับ อันนี้นะครับสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ เป็นยี่ห้อโค้ชนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ใน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอาจารย์ จะวิเคราะห์ธาตุให้ฟรีเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยการวิเคราะห์ธาตุสีเนี่ยอาจารย์คิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ออนไลน์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดไม่สั่งกระเป๋ากับอาจารย์นะครับ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาสีเนี่ยไปเทียบนะครับ กับกระเป๋าที่เราจะซื้อหาได้เลยนะครับ สีนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตครับ เพราะเป็นธาตุของเรา ธาตุดินน้ำไฟลมเราจะไม่เปลี่ยนตลอดชีวิตนะครับ โอเคนะครับ มีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูเพจของอาจารย์ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ